สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
ออกจากป่ามาละค่ะมากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะคะข้าวบ่ายน้ำเสริมบรรยากาศมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะอันนี้มื้อนี้เสริมแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็อุ่นไอ้แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้ทอดเนื้อแห้งแล้วก็ทอดปลาทูเนาะค่ะขาดบ่ได้ก็สิตำบักทั่วอีกคือเก่าเด้พี่น้องตำบักทั่วแซ่บๆกันค่ะเอาพริกมาเด้อ อืม แซ่บหิวข้าวพี่น้องกินกับหยังก็แซ่บดอกค่ะแล้วก็บักทั่วลงแล้วเด้อค่ะ อืม เห็นมีดดวงนี้แล้วก็คิดพ้อ เฮาซ่อมหน่อไม้นี่เนาะ ยามหน่อไม้จักหน่อยเนี่ย หน่อไม้ไผ่ป่า อัดใส่ถุงไว้ก็หมดพี่น้องค่ะ อัดไว้หมดเลย บ่ได้แกงละ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินขายกะคันนอกเหนือไปจากหน่อไม้กับขี้เหล็กหรือว่าเห็ดเสริมไปหามาได้เองกะบ่ค่อยอยากแกงดอกค่ะมันบ่ได้หยังละอันของแพง อืม แซ่บกินข้าวกันพี่น้องค่อยเว้ากันเนาะค่ะ มากินข้าวนำกันกับสาวเฉิ่มก่อน ตำก่อน อืมใส่บักเล่นเข้าไปพี่น้อง มะเขือเทศนะคะ แซ่บตัวตำบักแตงสุดยอดหลายมะนาวกับแพงแพง
เวลาไหนเธอ
เมื่อละห้าบาท นึกว่าเขาไปหาหดน้ำเพิ่นดีๆนะบักนาวเขาน่ะเอาอันนั้นไปใส่เพิ่น ชูรสค่ะ
แล้ว
หน่อยนึง น้ำปลาแดกค่ะนี่เด้อค่ะขวดน้ำเต้าแบบนี้เด้อพี่น้องขวดละที่สิบห้าบาทค่ะ น้ำปลาแดกและไก่แท้ๆเลยเด้อค่ะน้ำปลาแดกต้มเองแม่ต้ม อืม อืม ซีมกัน อืม กินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องหิวหลายค่ะ มักทรมานเจ้าของ อืม อืมมาบัดนี้พี่น้องเบิ่งแนวกินเอาบ่ล่ะ
นี่ตำบักทั่ว
อืม ตำบักทั่วคู่กับเนื้อแห้งเนาะค่ะกับทอดปลาทูพี่น้องทอดปลาทูเนื้อแห้งค่ะ แกงหน่อไม้ต้มเสริมแกงเองเนาะค่ะแล้วก็มีแกงหน่อไม้ค่ะ
มาพี่น้อง
มาเด้อค่ะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องหิวหลายก็เลยจะกลายเป็นบ่หิวละค่ะ
นี่นี่แถวสามเลย
อดหลาย
ครับ โอ้
อืม อืม ต้องตักไว้ ต้องตักไว้ให้มันเย็นหน่อยนึง อืม อ่ะ นี่ก็แกงเห็ดขมไปเรื่อยค่ะ อืม มาเด้อพี่น้อง เนื้อแซ่บ แล้วสิกินหยังก่อน หลายๆเนาะกิน หาหน่อไม้มื้อนี้ก็ม่วนพี่น้อง เมื่อยแน่แต่ว่าไปก่อนแล้วเปิ้นก็บ่ผิดหวัง
มันเป็นหมุน
อืม
ถ้าหมุนไปเห็นแต่ห้อยนี่อู้เมื่อย
หม่องน้องงามปีที่แล้วปีนี้บ่ได้หาเด้อค่ะ
น้อง
หม่องหนึ่งเพิ่นดุดถิ่มหมด หม่องหนึ่งน้ำบ่บก
แล้วมาทางหน้าหน้ามันแล้ว
อืม
ยิงเข้า
ซื้อเสื้อซูซิมมาไว้อยู่ดอก เนาะ อืมแซ่บแล้ว เมื่อวานน่ะ คลิปมันเด้งมา ตอนที่ว่าเสริมมาบุกเบิกอยู่เนี่ยค่ะ มือที่เขาจกสาไม่ไหมอ่ะนะมือแรก ก็เลยไปเบิ้ง หล่นจงโปงอยู่นะเขาหน่อยบ่มีอย่าง <laughs> ตอนนี้มันยังบ่มีอย่างนะอีกเด้
มันนั่งกินอยู่ใกล้มา
อืม อืม เขามากนั่นละ
มาแล้วเราจะสาเนี่ย
อืม มือเขาก้นอะไรนะ ก้นหากกล้วยนะ
อืม
อืม อืม อืม อันนี้แสบๆจะกินยังหนีเนาะพี่น้องเนาะ ลายลายกระเดีย อืม อยู่หลายพี่น้อง เขากินน้ำน้ำกันข้าง มาอาหารลาวๆคือเสริมเนี่ยเข้ากันเด้อค่ะ กินแต่แนวลาวๆเนี่ยแหละกินแต่น้องใหม่น้องให้กินแต่ป่ากินแต่หยัง ว่ามันแหก น้ำไม่สมนี่มากหลาย เฮ็ดไปหลายๆกับจนหมดเด้อพี่น้องหน่อไม้ส้ม หลายอีหลีปีเนี่ย อืมอืม จับปะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็ไม่ได้ซุปไปขายเลยปีนี้ มะ หาไว้เขาเลยกับหมดพี่น้อง คุณหลักเดือนเจ็ด เดือนหกเดือนเจ็ดแล้วเป็น อืม อืม อืมต้องแต่มาเอา อืม อืม กินดีให้ละใกล้ ผู้นึงกินแกงน้ำนัว ผู้นึงกินไก่ดีกัน โอเคละ
อืม
เนื้อหัวเนาะ สามร้อยสาว แต่ว่าเมื่อนั้นมันติดต่อมา
อืม หมูเนี่ย นี่ซื้ออะไรล่ะ
โลละร้อยสามสิบ ลูกโดดค่ะ มียาบอกอีถุงบอกไง ไปแวะหาปั๊บไม่ไง อืมพี่น้องมองเอา หมูหมูตบท้าย หมูตบท้ายแซ่บๆ พริกเนี่ยเผ็ดดีเนี่ย
อย่าง
เอาพริกลูกโดดนะ อืม นะ อืม แซ่บ
อืม เดี๋ยวคนละพันดีเนาะ
แล้วผัน
อันนึงแข็งๆอันนึงแบบ
เมื่อวานเนี่ยเนื้อสาย ไม่รู้ซื้ออย่าง อันนี้เราน่าจะ ตอร์ปิโดมั้งเนี่ย เนื้อยาวปะ
เราก็ปุ่มลง
เนื้อปุ่มปะ
แล้วก็มีอันหนึ่งปุ่มก็มีอันหนึ่งสองหน่วย
เนื้อปุ่มสองหน่วยคนละพันอีกนี่นะ ที่ฉันซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
บางเนื้อมัน
แต่ว่าฉันไม่ซื้อแต่อันกินนาลีน่ะเห็นไหม
บางเนื้อกันมันต่างกัน
เนื้อนี่มันเป็น แตงโมสม อืม มา เขาจะปั่นก็จะกินกับบักแตงโมค่ะ
อันนี้กันสิแซ่บใช่ไหมไม่ใช่
อืม
เราไปมันอยู่ฟาดไปนี่ก็เป็น อันนี้แข็งกระด้างอืมอันนี้แข็งกระด้าง
เนื้อสาย อืม อาหารที่เขาเสริมมากถึงจัง
มองขวาดีป่ะ
อืม
เนี่ย มันมาคันนี้ออกจีนจม
ส่วนบักแตงโมเพิ่นน่ะ เมื่อโคโลเคเรอยู่ อืม แกไว้แน่ไปปลูกอืม
ไม่กินสองปีนี้เนาะปีไม่เฮ็ดบ้านไม่ได้กินสองสามหน่วยเนี่ย
อืม อืม เดี๋ยวค่ะพี่น้องอิ่มละ แซ่บๆค่ะพามากินข้าวกินน้ำ แต่ละมื้อกันเนาะพี่น้องเนาะคิดอยากหยังก็เฮ็ดกินพี่น้องบางทีก็เคยเป็นบ่ค่ะ คิดยากแค่นี้พี่น้องจังสิกินอีหยัง บ่แม่นว่าเสียมากินโซหรือว่ามากินท้ายคลิปเด้อพี่น้อง
จะกินหนังดีใช่
บางมื้อสินะจังสิกินอีหยังดีท้องก็ได้ค่ะแล้วแต่อารมณ์ของเพิ่นท้องก็ได้ บางมื้อก็สวนหยาวอยากนั่นอยากนี่หั่นล่ะเด้อพี่น้อง จังว่าเพิ่นได้หาล่ะเนาะเพราะว่าท้องหาอยากอยากนั่นอยากนี่ บางทีอยากแนวที่ว่าอัน นั่นเขาก็ได้ซื้อกินคันเขาหาได้ คันเขาหาบ่ได้เขาก็ได้อดพี่น้องถึงสิอยากก็ได้ค่ะ เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เสริมแล้วกันในหูดำน้ำเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ